วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสุดยอดหมวกนักบิน Striker II มันคือหมวกนักบิน Digital Helmet mounted display ที่จะมาปฏิวัติการรบทางอากาศยุคใหม่ ที่ใช้ในเครื่องบินรบสมัยใหม่เช่น F-35 Lightning II ช่วยให้นักบินแสดงผลข้อมูลการสู้รบ ข้อมูลเป้าหมาย และข้อมูลที่จำเป็นอื่นๆลงบนชิ้นส่วนของหมวก ทำให้นักบินไม่ต้องหันหัวเครื่อง เพื่อทำการล็อกเป้า ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น หลังจากนี้หมวกนักบินจะไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องป้องกันศีรษะอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นศูนย์บัญชาการดิจิทัลส่วนตัวของนักบินขับไล่ Pilot in Command หมวกนักบิน Striker II ใบนี้ ถูกพัฒนาโดยบริษัท BAE Systems สัญชาติอังกฤษที่ใหญ่ที่สุดในสหราชอาณาจักรและทวีปยุโรป ซึ่งบริษัท BAE Systems นี้ เป็นผู้ผลิตยุทโธปกรณ์ อากาศยาน และระบบเทคโนโลยีความมั่นคงทางข้อมูลชั้นนำของโลก ในสนามรบยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความต้องการข้อมูลสภาพแวดล้อมที่จำเป็นต่อการรบทางอากาศ ในยุคนี้สิ่งจำเป็นไม่ใช่แค่ความเร็วของเครื่องบินรบ แต่มันคือความเร็วของสมองนักบิน หมวกนักบิน Striker II เปรียบเสมือนทีวีจอแบนดิจิทัลสี ความละเอียดสูง นักบินสามารถเห็นภาพสีคมชัด ทั่วมุมมอง 40 องศา ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Night Vision ที่ช่วยการมองเห็นในเวลากลางคืนแบบดิจิทัล ที่ทำงานได้โดยไม่ต้องติดตั้งกล้องแยก และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือระบบเสียงแบบ 3 มิติ ที่ทำให้นักบินสามารถรับรู้เสียงของข้าศึกรอบทิศทางได้อย่างแม่นยำ ถึงแม้จะมองไม่เห็นเครื่องบินของศัตรูด้วยตาเปล่าก็ตาม ซึ่งมันไม่ใช่แค่การได้ยินเสียง แต่มันคือข้อมูลที่จำเป็นต่อการตัดสินใจในเสี้ยววินาที เพราะว่าทุกๆ ข้อมูลสภาพแวดล้อมที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นความเร็วของเป้าหมาย เส้นทางและคำสั่งจากฐาน ถูกแสดงบนกระบังหน้าแบบเรียลไทม์ จากความสามารถเหล่านี้ทำให้หมวกนักบิน Striker II กลายเป็นข้อมูลอ้างอิงการบินหลักเพียงหนึ่งเดียว ข้อมูลอื่นในห้องนักบินแทบจะไม่จำเป็นอีกต่อไป เรียกได้ว่าหลังจากนี้นักบินไม่ใช่แค่คนขับเครื่องบิน แต่คือผู้บัญชาการสมรภูมิที่มองเห็นทุกอย่างจากมุมมอง 360 องศา และเทคโนโลยีอาจจะมาช่วยปฏิวัติการยุทธทางอากาศ Aerial Warfare ของโลกด้วยแนวคิดที่ว่า ใครตัดสินใจก่อน คนนั้นชนะ